สี่สามสอง
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
วันนี้กำลังจะกำลังใจล้นหลามมากเลยอ่ะ
จริง
แล้วสวยทั้งคู่เลย
ไปแล้วค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไรอีก
มันเกิดอะไรขึ้นครับผม
อุ้ย
ทำไปเลยฮะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามมา
สาม
ถือว่าใจ ตรงกัน
It's a match.
เออ
อืม
ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
ท่าแรกได้แล้ว
ได้หนึ่งคะแนนละ
ง่าย หรือง่ายไป
อ่ะก็กำลังดีกำลังดีกำลังดี
โอเคท่าต่อไปฮะ ขอโจทย์ที่สองครับท่าโมโหแล้วนะ อยากรู้ว่าโมโหแล้วนะ ของ LingOrm จะเป็นยังไง โอ้โห ดูสีหน้า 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 เตรียมตัวโมโหแล้วนะ นับหนึ่งสองสามหันหน้ามาเจอกันฮะ
ฮะ
เหมือนปะ
โมโห
ถือว่าเหมือนปะ
โมโหเหรอ
เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือน
อ๋อ
เหมือน
ก็ได้อีกหนึ่งคะแนน
ใช่คนหนึ่งกอดอกคนหนึ่งปล่อยมือ เหมือนไหม
ไม่
เหมือน
แต่ทำอย่างนี้เหมือนกันไง
แต่หน้าเหมือนกันไง เออโมโหแล้วนะโมโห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 โอเคสองคะแนนครับทุกคนท่าต่อไปท่าที่สามนะ
ครับ
ท่าที่สามแล้วนะท่าที่สามคือท่า
ถ้า
โอ เอ็ม จี
โอ้ my god เหรอ
Oh my gosh เออ
Big Surprise จอดอก
Oh
ไอ วาย เออ
Oh my gosh นับหนึ่งสองสาม Oh my god อยากรู้ว่าตอนที่ทำ Oh my god อ่ะตอนทำ Oh my god พอหันมาแล้วมันมันคือ Oh my god เนอะ
my god
พอหันเห็นหน้ากัน Oh my god ความรู้สึกคืออะไร
แบบ
อันนี้คือแบบสวยไงแบบ อันนี้แบบ
เหมือนไหมสรุป
สนุกคะ
เหมือน
เหมือนเหรอ
เหมือนต้องเล่นเกมต่อไหมฮะเนี่ยเล่น
ก็เล่นต่อ
สามคะแนนครับทุกคนท่าที่สี่ท่าที่สี่ขอดูท่าที่สี่ครับท่าที่สี่คือท่าขอเธอนะขอร้องขอเธอนะขอร้องถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามขอเธอนะขอร้องโอ้
ทำไงดีอ่ะพี่ไม่รู้เราก็รู้ใจเขาซะอีกเหมือนกันอีกเลย
นะ
เออ
ครั้งนี้ทีมงานไม่ยอมส่งสัญญาณอืดมาเลย
จริงเหรอ
คือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนยังไงคะ
คนหนึ่งยกมือไหว้ไง
อีกคนนึง
อีกคนหนึ่งกำมือไง
เอาเหรอ
ใช่
ไม่นะก็
แต่ inner เดียวกัน เหมือนไหม แล้วทีมงานที่กดออดตะกี้ทำยังไง ไม่เชื่อ โอ้ sound effect จัดเต็ม
แน่เลย
เออเดาใจกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามคือดีกันนะ
นี่
ไหนใครบอกเราทะเลาะกัน หนูไม่เลิก
คืออะไรอ่ะ คอนเทนต์นี้แบบเคยเห็นแหละ
ใช่ ไม่เพราะมันจะมีแบบ บางคนบอกว่าเราอะทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อ
เขาก็เลยให้เราพูดว่า หนูไม่เลิก
หนูไม่เลิก
เหมือนไม่เหมือน แต่ไม่เล่นต่อแล้วนะถ้าเหมือนเหมือนไม่เหมือน ขนาดสัญญาณติ้งเขายังบอกไม่เหมือนเลยอ่ะ
โอ้โหชัดมาก
คือนี่คนกดปุ่มเป็นสาววาย
เออ งั้นไปต่อท่าต่อไปครับท่าที่หกครับท่า mini heart ครับ mini heart ของแต่ละคนจะเหมือนกันไหมนับหนึ่งสอง สาม
Basic basic
ติ้ง
มีแอบส่งสัญญาณ basic basic ใครได้ยินบ้าง
ไม่มีได้ยินเหรอ
ได้ยินป่ะ เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือน ทำยังไงก็ไม่เหมือนตอนเนี้ย
ยังไงดี
จะให้สามคะแนนก็ให้มาเถอะ ให้มันแพ้แล้วก็โดนลงโทษใช่ไหมล่ะ
ข้อเจ็ดละข้อเจ็ดละ
เอาข้อเจ็ดแหละอีกสองอีกสอง
ข้อเจ็ดละ ข้อเจ็ดละ ท่า signature ของ LingLingkwong
อ๋อ
ขอดูท่า signature ของ LingLingkwong ฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้ว
อยากเห็นน้องออมอ่ะขอดูหน่อย
มันจะกลายเป็น signature ตอนไหนอ่ะ
ขอดูหน่อย
ไม่ใช่
ท่า signature LingLingkwong นับหนึ่งสองสาม
เจไม่ทำ เจไม่ทำ
นับเร็วหนึ่งเพื่อนเนี่ยหมื่นสองร้อยคนนะพี่
อายเขา โอ้พี่โอเค
หนึ่ง
อ่ะมีท่าหนึ่ง มีท่าท่าหนึ่ง
ไม่ใช่ ฉันรู้สึกว่าไม่ นี่รู้สึกว่าไม่ใช่
ประเด็นคือท่าเราเองไหม
เธอเธอคิดออกไหม
ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วเนาะ
เออ
เธอคิดออกไหม
ฉันฉันเห็นท่าหนึ่ง
อ่ะขอดูขอลองขอลองขอลองอ่ะหันหลังชนกันฮะหันหลังชนกันข้อสุดท้ายแล้วครับทุกคนท่า
จริงป่ะ อ่ะลองดู
signature น้องออมครับ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม จริงจริง ใช่ใช่ นี่พูดแบบนี้พี่เขาน้ำตาไหลแล้วนะพี่ พี่เขากรี๊ดจนน้ำตาไหลแล้วนะ โอเค จบแปดข้อ จบแปดข้อถือว่าผ่านส่งเสียงกับLingOrmครับ
ฉันเหมือนเป็ด เซ็กซี่
เออ
หรือแบบนี้
เออ อุ๊บเออ
ก็ยังเป็นน้องเป็ด
เป็ดเหรอ เป็ดไหม ไม่เป็ดแล้ว เซ็กซี่ไหม ให้เซ็กซี่ไหมฮะทุกคน
สตรอเบอรี่มรกต
อ่ะแล้ว pose หน่อยเลย
หยุดแล้วเธอ
pose
เธอหยุด
เออเออ ขอท่า pose หนึ่งท่าที่วันนี้แฟนๆต้องกลับไป pose ท่านี้น้องออม หนึ่งท่าหนึ่งท่า วันนี้ต้องเห็นในโซเชียลทุกคนเอานิ้วกัดปากนะฮะ
เออ ไม่งั้นยังไงหยุดแล้วคือว่าหยุดเต็มเพลงส่งงานอาจารย์นะจ๊ะ ขอท่านี้
เออ แล้วเราจะกลับด้วยสตรอเบอรี่มรกตไหม
ห้าสี่สามสองสตรอเบอรี่
นำที่ไป สตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกต
นะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มรกต ปรบมือให้กับน้องออมหน่อย
One for coming today แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ support เรา จับมือกันไปกับเรา จนถึงวันนี้ ทุกคนทำให้หลิงได้ทำอะไรที่หลิงไม่เคยก้าวข้ามมาก่อน แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เป็นพลัง ให้กับหลิง support หลิง เป็นหลิง เป็นตัวของตัวเอง รักในสิ่งที่หลิงเป็น ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ปรบมือให้หน่อยครับทุกคนครับ น้องออม
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาเสมอ อยู่ข้างๆกันมาเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ เออทำให้ออมรู้สึกว่าออมเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณที่เข้าใจ แล้วก็รักกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าดื้อให้มันมากนะ เมื่อกี้
ป๊าด
เมื่อกี้เห็นนะตรงนั้นน่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่ตรงนั้นน่ะไม่มีอะไรเลยมันแค่
มันไม่ใช่เป็ดแล้วนะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเป็นไม่ใช่ท่าเป็ดหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านี้ ก็อยากจะขอบคุณน้อง
คือที่
อะไรนะ
แต่แบบที่คุยกันไว้ไม่ใช่ท่านั้น
ใช่ ไม่ใช่ท่านี้หรอกแต่ว่า ให้ให้หนึ่งพันกำลังใจฮะ ก็อยากจะขอบคุณน้องมากๆ <laughs> ที่แบบจับมือจนถึงทุกวันนี้ที่แบบว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย ต้องบอกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆเนาะ แล้วก็ทุกอย่างแบบหลิงรู้สึกว่าแค่เราจับมือกันแล้วมันก็ไปด้วยกันได้ดีมากเลยอะเราก้าวผ่านทุกปัญหา ใช่ก็ขอให้วันที่แบบ ตั้งแต่วันนี้จนถึงตลอดก็ขอให้จับมือกันแน่นอีกนะคะ
ช่วยได้ไหม
โอ้ย
ที่ถือ
โอ้ย น้องออมเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องมีถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูปได้เนี่ยไม่มียังไม่ยังไม่ลง
ฮึบฮึบก่อนฮึบก่อน
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้สวย
น้องออมมีอะไรอยากจะบอกกับพี่หลิงบ้างฮะ
บอกสิ
ออมอยากจะบอกว่า เช่นกันเลย ขอบคุณพี่หลิงที่ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน ขอบคุณที่เข้าใจออมเราว่าเราเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนท้ายดีกว่าเดี๋ยวจะร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ
เออเดี๋ยวคนเล่าให้ฟังแบบเป็นว่ารักเธอนะจ๊ะ
อ่ะปรบมือให้หน่อยครับทุกคน น่ารัก น่ารัก วันนี้
อ้าวหลุด
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ถ่ายรูป ฮึบ ถ่ายรูป ฮึบ ถ่ายรูป
แต่แล้ว
เออ นี่ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมฮะ โอเค
คอย support ถ้าไม่มีคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มี
เรามี
คุณนะ
จริงๆแล้วเรามีข้อ
เป็นกระดาษผีเสื้อไม่รู้ใครเก็บได้บ้าง
เก็บได้ไหมเออมันจะมีข้อความเราเขียนอยู่นะ
หลิงได้เขียนข้อความในกระดาษด้วย ถึงตาเราและไม่ว่า ทุกคนที่นี่จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแฟนๆที่ support เรา หลิงอยากจะบอกว่าทุกคนเก่งมาก ขอให้ทุกคนมั่นใจตัวเอง รักตัวเอง แล้วถ้าเจออะไรที่ไม่ดีนะคะ หลิงจะเป็นคนแรกที่คอย support อยู่ข้างๆ จะบอกว่าเธอเก่งมากเลย สู้ต่อไปนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
เดี๋ยว ขอตรงกลางอีกทีนึงได้ไหมอ่ะ อยากเห็นภาพนี้ ขอเห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ชูไฟขึ้นมาค่ะ สวยมากเลย
ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ จะได้ขึ้น Impact แบบนี้ คนเยอะแบบนี้ เจ๋งเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย มีใครมาครั้งแรกไหมคะ ว้าว
ชั้นบนสวัสดีค่ะ เห็นชัดขึ้นไหมคะ
ไหนใครมาครั้งแรกยกมือขึ้น โอ้ทุกคนยกมือเลยทีเนี้ย ขอบคุณที่มากันนะคะ
ขอบคุณที่มากันนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็มากันครั้งแรกเหรอคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะด้านหลัง
Thank you so much.
Thank you. Bye. ขอบคุณนะคะ